มือปราบสัมภเวสี เมื่อประสบการณ์สยองที่เกิดขึ้นกับคุณหลอดต้องทำให้คนในครอบครัวหวาดกลัว มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันแน่ ไปติดตามชมกันต่อเลยครับ
พี่จำรัดครับ
ครับ
เวลาที่พี่หลอดเขามีอาการเนี่ยเขาจะ เป็นยังไงบ้างเขามีอาการยังไงบ้างแบบ
อาการของน้องเขาก็ มือไม้จะอ่อนครับ สิ่งของที่อยู่ในมือก็จะร่วงลงไป แล้วก็ค่อยๆทิ้งตัวลงนอนแล้วก็ เคี้ยวหมาก เหมือนคนแก่ เวลาเหมือนคนแก่เคี้ยวหมากครับ
เขียวเป็นลักษณะ
เคี้ยวจะ เหมือนกับไม่เหมือนตัวเขาครับเหมือนคนแก่เคี้ยวหมากลักษณะ บางครั้งเขาก็จะพูด ขึ้นมาว่า มึงจะพากูไปไหน
คือได้เคยสื่อสารกับเขาไหมเคยได้ถามไหมว่าแบบเออแบบเฮ้ยมาเข้า
ถาม
เราต้องการอะไรอะไรเงี้ย
เคยถามอยู่ 2-3 ครั้งก็ถามว่า เป็นใครมาจากไหน อยากจะได้อะไรทำไมมาบ่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยเราถามเขา
อ่า อ่า
ส่วนนั้นเขาก็ไม่ตอบเขาก็จะมองหน้าเราตลอดเวลา หน้าเขาเนี่ย ก็จะเปลี่ยนสีหน้าไม่ใช่หน้าเราอย่างนี้ละ เป็นหน้ามันบางครั้งมันศพที่ตายแล้ว หน้าซีดออกดำถ้าเป็นแล้วเขาจะไม่ค่อย กินข้าว จะไม่ค่อยกินข้าว7 วันก็อยู่ได้3 วันก็อยู่ได้
คือเราอยู่กับเขาตลอดเราก็เห็นเขาไม่กิน
ไม่กินเขาก็จะนอนอย่างเดียว มาจากทำงานตื่นไปทำงานก็กลับมานอน
ยิ่งนับวันอาการคุณหลอดกลับแย่ลงเรื่อยๆ คุณจำรัดผู้เป็นพี่ชายจึงตัดสินใจพาน้องไปรักษากับร่างทรงอีกครั้ง แต่การพาไปครั้งนี้ไม่ง่ายดังที่คิด เมื่อเธอเริ่มขัดขืนไม่ยอมรักษา จนคุณจำรัดต้องจับตัวเธอกดลงพื้นเพื่อให้ร่างทรงทำพิธีถอนตะปูออกจากศีรษะของเธอ
ตะปูน กลิ่นเหม็นมากพอดึงออกมาจากผมเลยครับ กลิ่นสาบเหมือนซากมันเหม็นเน่าเหม็นของนะ
คือเขาดึงมาไงครับพี่เห็นไหม
ออกมาจากผมเลยฮะนั่นผมดูไม่ทัน วันแรกผมดูไม่ทันวันหลังผมก็เอาคนงานผม5-6 คนไปนั่ง ผมนั่งล้อมอย่างเงี้ยนั่งเอา ลองจับดูสิว่าจะใช่ไหมอะไรเงี้ย ก็ ดูไม่ทัน จริงๆพอไม่หายก็คือ
อ่า
ไปที่ใหม่เรื่อยๆ
แล้วตัวของพี่ครับเจอเป็นไงบ้างเจอผีหรือเจอเหตุการณ์แปลกๆไหมขึ้นกับตัวพี่อะที่เกิดขึ้นกับตัวพี่อะ
ก็เคยเจอส่วนมากก็จะเป็นแต่เนี่ย ถ้ามันเหมือนเราคิดอะไรได้ เหมือนจิตสำนึก คน
อ่า
แขนมันก็จะลุกขึ้นเลย เหมือนเราใจเราจะรู้เลย ว่า
อ่า
ครับหัวใจเราหักวับ ครับ ขนเราก็จะลุกเลยเรารู้ว่าโอ้ ก็พยายามผมเองผมก็พยายามแผ่เมตตาเหมือนกัน
อ่า
ครับไม่อยากให้สิ่งดีๆเข้ามา
ระหว่างที่คุณจำรัดนอนอยู่กลางดึกก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ตกหล่นกระทบพื้นทำให้เขาลุกมองไปรอบๆแต่ก็ไม่พบว่ามีสิ่งของหล่นอยู่บนพื้นเลยเขาเองไม่ได้สนใจอะไร แต่ลึกๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันกลับทำให้เขาเริ่มหวาดกลัวว่าผีร้ายจะคอยตามหลอกหลอนทุกคนในบ้านหลัง และเมื่อไม่นานมานี้ตอนที่ลูกสาวของคุณจำรัดนอนอยู่กับคุณหลอด เธอเหมือนกับฝันว่ามีคนมานั่งอยู่ข้างๆเธอตกใจและรีบลืมตาขึ้นมาดูก็พบว่ามีร่างของหญิงแก่ได้นั่งทับตัวคุณหลอดอยู่ ด้วยความกลัวทำให้เธอร้องเรียกคนช่วยแต่มันก็กลับไม่มีเสียงของเธอดังออกมาเลย
แล้วนอกจากเหตุการณ์วันนั้นนี่คือแบบเห็นอะไรไหม
เขาจะเห็น ลูกสาวจะเห็นอยู่2 ครั้ง3 ครั้งเขาจะอยู่ด้วยกันตลอด
เห็นตอนหลังนี่เห็นตรงไหนครับเห็นในบ้าน
เห็นในบ้านเลย
เห็นตรงไหนบ้างครับ
นี่นะ มุมนี้ หน้าทีวีนะครับหน้าจอทีวีกลางบ้านนี่แหละ
อืมก็คือจะเห็นตรงบริเวณนั้น
ตรงนั้น
จุดเดียวเลยแต่หลายครั้ง
จุดเดียวเลย แต่เขาจะเห็นอยู่2 ครั้ง3 ครั้งเขาก็จะเล่าเหมือนเดิม จนบางครั้งถ้าเขาอยู่คนเดียวนะเขาไม่ กล้าอยู่ต้องไปร้านก่อนรอกลับมาพร้อมกัน
แล้วคราวนี้พอ น้องสาวเราเป็นอาการอย่างเงี้ย เรารู้สึกกลัวหรือรู้สึกแบบ รังเกียจอะไรน้องสาวเราไหมว่าเฮ้ยทำไมต้องมาเป็นอย่างงี้
ไม่รังเกียจ แรกๆก็กลัว แต่ก็ไม่รังเกียจ
ครับ
ไปหลายที่เขาแนะนำให้แกปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวทำบุญเยอะๆไง
ครับ
ตอนนี้เหมือนแก ทำไม่ได้เหมือนมันมีอะไรบังคับแกไม่ให้ทำ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ ที่ว่า คนในครอบครัวของเราแบบ
ก
ต้องเป็นเจอเหตุการณ์เนี้ย
็ ทุกวันนี้ก็ เอาใจใส่2 ปีแล้ว ขับรถส่งน้อง7 โมงเช้า7 โมงครึ่งต้องไปส่งเขา ที่ทำงาน7 โมงถึง8 โมงก็ต้องไปส่งเขาเข้างานดีงานที่บริษัททางลูกพี่เขาเจ้านายทางบริษัทเขาใจดีทุกวันนี้เขารู้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
เขาเป็นบ่อยเพราะกล้องวงจรปิดในโรงงานเต็มเขาเห็นหมด
อืม
เขาก็เริ่มรู้กันเขาก็ ไม่มีใครว่าเขาก็ให้โอกาสทำงาน
อืม
ที่แรกจะละอาวงาน จะลาออกงานแล้ว ทางพวกเพื่อนๆเขาว่าไม่ต้องออกหรอกเป็นแค่นี้เอง แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายเขาว่า
สิ่งที่คนในครอบครัวเป็นห่วงคุณหลอดมากที่สุด คือการที่จะต้องปล่อยให้เธอขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงานคนเดียว เพราะเธอมักจะมีอาการผีเข้าจนรถคว่ำอยู่หลายรอบแต่กลับรอดมาได้โดยที่เธอไม่มีบาดแผลตามร่างกายเลยสักนิดเดียว
เวลาก็เหมือนห้ามเขาไม่อยู่ไงเขาก็จะลักเอารถมอเตอร์ไซค์ไปทำงาน ไปแล้วก็ล่าสุดนี่ วิ่งเข้าท้องรถ18ล้อดับบันเด พนักงานเลิกงาน5 โมงมาเลยโอ้โหร้องทั้งรปภ ร้องกันทั้งวีเสียงลงเลย
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เข้า18ล้อ ก็ไม่ให้ขี่เลยเอาสุกเลยตอนนี้
อืม
เมื่อก่อนเอาไว้นี่ไม่ได้หาวิธีเอากุญแจไปเห็นไหม
อืม คือหลัง
กลัว เรากลัวเขาไม่กลัว แต่เราเนี่ยเริ่มกลัว
ๆคือกลัวว่าเขาจะเป็นอะไร
ครับกลัวจะพิการเสียชีวิตมั่งกลัวอุบัติเหตุมั่งครับคิดไปงั้นครับ คนเราจะไม่โชคดีตลอดไปไงกลัวไงต่อไปเรื่องกรรมก็เหมือนคนมีกรรมครับวิบากกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกันเคยฟังธรรมะมา บางครั้งก็ จนท้อว่า อยากให้เป็นปกติจะให้รับก็รับจะให้อะไรพยายามแก้แต่ก็ยังไม่หาย
อ่า
แต่เวลาแก้เขาก็ไม่ได้มาบอกเรา เขาบอกให้เราทำอย่างนี้ไม่รู้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ตามที่เขาบอก คือพยายามรักษาเจอใครที่ไหนก็ จะถามตลอด เพื่ออยากให้น้องหาย
อ่าฮะ
ถามว่า อาการอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมอะไรไหมก็จะเล่าให้เขาฟัง
ครับ
สุดท้ายมาเจอตา อยู่ที่หลังถ้ำตาทิพย์ครับ
อ่า
แกแนะนำมา ว่าไปเลยพาน้องไปเลยอันนี้หายแน่ แกเห็นมากับตาแล้ว แกก็บอกดูในเว็บเปิดในเว็บก็ทำที่อยู่แล้วก็เลือกโทรหาแล้วก็ไปเลย หมอปลาแกบอกว่า แกดูคลิปที่บ้าน แก นั่ง หลับตาแล้วดูคลิปที่บ้านแกก็บอกว่า เดี๋ยวจะไปหานะ
อืม
ประมาณเดือนมิถุนาเดี๋ยวเช็คทีมงานก่อนว่าจะว่างช่วงไหนแต่ก่อนวันพระ
อ่าฮะ ครับ
แกว่างั้น
แล้วถ้ามัน เกิดไม่หายขึ้นมา พี่ก็ดูแล
เหมือนเดิม
ความรักของทุกคนไม่ว่าคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานที่เดินทางมาดูคุณหลอดทำพิธีในวันนี้ ต่างคอยให้กำลังใจเธอเพื่อหวังว่าเธอจะหายและกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติได้อีกครั้งครับ และก็ถึงเวลาที่มือปราบสัมภเวสีของเราได้เดินทางมาถึงเพื่อช่วยเหลือพวกเขาแล้ว
สวัสดีครับ พี่เขาคุยหน่อยดิ ตัวของ แย่แบบโอ้ย แบบ นี่คือตัวของคนที่ว่าถูกวิญญาณรบกวนใช่ไหม เป็นมากี่ปีแล้วพี่
7 ปี
8 ปี
7 ปี
แล้วบ้านหลังนี้อยู่มากี่ปี
ก็
อยู่ประมาณนี้นะครับอยู่มา
ตั้งแต่ 48 48แล้วน่าจะ
คือไม่ ไอ้ก้อน ไม่ เมื่อก่อนนะพี่กันเนี่ยยังไม่มีการวิญญาณเข้าใช่ไหม แต่ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังเนี้ย
ครับ
ก็มีการแปลกๆใช่ไหม
มีการแปลกๆขึ้นมา
แล้วขอโทษตอนที่มันเข้าอะมันพูดว่าไงมันอะ
ไม่หนูไม่รู้เรื่องค่ะ
เขาจะไม่รู้เรื่องผม
หนูไม่รู้เรื่อง แต่ปี
ถ้าเข้าปุ๊บเนี่ย เขาเคยถามอยู่ว่าเป็นใครมาจากไหน
แล้วเขาว่า
เขาบอกว่ามาหาญาติ
มหาญาติญาติอะไรของมัน
ครับ ก็ไม่รู้ครับว่ามาหาญาติ
แล้วเอาทำไมซาตัวนี้ต้องมีการตั้งศาลเนี่ยพี่
ค่ะอ๋อตอนก็ไม่รู้แบบเราซื้อบ้าน
ครับ เพิ่งมาทำที่หลังครับพอดี
เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็เลยตั้งศาลว่าต้องมีศาลพระภูมิที่บ้านอะไรแบบนี้
ไม่ใช่ว่า มีใครให้ตั้งเลย อาที่เด็กข่าวว่าไปห้ามเขามอพวกมอมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ ไม่
แล้วเขาบอกว่าทับพี่นางตะเคียนใช่ไหมที่เด็กข่าวอ่ะพอพี่ไปโพสใน YouTube ไม่ใช่เหรอ
อ๋อนั้นพี่ชายไป
ใช่ไหม
มันพี่ชาย
โพสต์คือหาทางที่ว่าจะรักษา
จะรักษาตัวหนู
ค่ะ ค่ะคือเป็น
แล้วก็มีการตั้งศาล
ครับ
แล้วมันก็ไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หาย ไปมาหลายที่
หมดไปหลายบ้านไหม
เยอะเหมือนกันค่ะตั้งแต่ที่ซื้อบ้านมา
เยอะเหมือนกันนะ
เอาแล้วตัวของพี่อะตั้งแต่โดนวิญญาณเข้าเนี่ยพี่ไม่เคยฟันร้ายเหรอ
มันก็ฝันแต่ฝันมันจำไม่ได้ค่ะว่าฝันว่าอะไรแต่รู้ว่าฝันแปลกๆก็คือถ้าเวลาหนูเป็นมานะก็คือ3-4 วันก็เดี๋ยวก็หายปกติแต่วันหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นแค่นาที2 นาทีแป๊บเดียวไป
แล้ววันเนี้ยเป็นแล้วใช่ไหม
เป็นเมื่อเช้านี้
เป็นแล้วครับเมื่อเช้าครับ
พอรู้ว่าจะมาก็เป็นแล้ว
ค่ะ
แล้วเป็นแล้วเขาพูดว่าไง
เมื่อเช้าพอเขาเป็นเมื่อเช้าผมไม่ได้ถาม เมื่อเช้าเนอะผมไม่ได้ถามพอเป็นแล้วเดินออกพอช่วงหลังนี่ถ้าเราไปถูกเนื้อต้องตัวดุฮะ
ตั้งแต่ที่ไปหาหนูไปหารอบนั้นนะคะที่บอกว่าจะมาเดือน
ตั้งแต่ไปหาหมอกลับ มาดุเลย
มิถุนาใช่ป่ะคะ
อ่า
แล้วเราไม่ได้มาตั้งแต่พฤษภาหนูไปพฤษภานะตั้งแต่มิถุนาหนูเป็นตลอดเลยคือเป็นหนัก
วันเว้นวันวันเว้นวันเนี่ย
แล้ว
ตอนนี้นะ
ค่ะก็คือเป็นอาทิตย์ไปเป็นอยู่ตลาด
ครับ เป็นตลอดเป็นในตลอดนะ
ไม่แต่ที่ว่าผมถือค้อนมาเนี่ย พอตอนเนี้ยวิญญาณนะมันก็อยู่ตรงนี้ด้วยอะถ้าพี่เอาไว้มันก็ไม่เกิดประโยชน์กับครอบครัวพี่หรอก
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ตัวเราก็คือเจ้าของที่เองเราก็ต้องคุ้มครองตัวเองไม่ใช่ว่า พอเกิดปัญหาว่าวิญญาณมาเข้าวะแล้วมีการตั้งศาลไว้ทีหลังเนี่ยตัวนี้คือมันไม่ใช่แก่การแก้ปัญหาแล้ว
ค่ะ
นะคือปัญหาแหละคือต้องถอนร่างถอนโคน คนกับผีมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ คนก็อยู่ตรงส่วนคนวิญญาณก็ส่วนวิญญาณใช่ไหมคนมีหน้าที่สร้างความดีอุทิศให้กับวิญญาณแต่เมื่อวิญญาณพวกนี้มันมาคุกคามแล้วเนี่ย เราก็ให้เขาอยู่ไม่ได้หรอกเขาต้องการพบกับผมเขาเดี๋ยวผมขอทุบศาลที่ทิ้งไปก่อนแต่ผมทุบศาลเสร็จอะถึงผมจะทำพิธีช่วยเหลือกับตัวของน้องสาวพี่ได้
ครับได้
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมของมาในบ้านเลยผมทุบศาลก่อน
เตรียมก่อน
หมอปลาจะสามารถช่วยคุณหลอดได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ มือปราบสัมภเวสี